เห็นไหมครับ นะฮะ วันนี้เมื่อคืนฝนตกหนัก เดี๋ยวผมจับกบให้ดูนะ
ติดตามหนูด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาส่องกบ ว่าเมื่อคืนฝนตกหนัก ครับผมเห็นกบร้องเยอะมากเลย มาติดตามกันครับว่าจะได้กันหรือเปล่า ครับผม ครับผมทำการหาส่องกบส่องเขียด ที่ได้กบตัวหนึ่ง ครับผม เมื่อคืนฝนตกหนัก กบร้องเยอะครับเมื่อคืน เมื่อคืนฝนตกไม่ได้ออกมา แต่วันนี้จะออกมาดูหน่อย ครับ ผมก็จะเดินส่องไปเรื่อย วันนี้หมานครับ จะดูที่ว่าจะได้มีกบเพิ่มไหม เพราะว่าช่วงฝนตกมันร้อง แต่ไม่ได้ออกมาครับ พอดีไฟฉายไม่มี แบตไม่ได้ชาร์จไว้ แต่วันนี้ตั้งใจจะออกมาดูครับ ฮะ อย่างที่ว่านะครับ เขียดร้องเยอะมากเลย กบมันก็จะนอนนิ่งอยู่ใต้น้ำ นี่ครับ พอดีผมเจอกบเพิ่มอีกตัวแล้วครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ เห็นไหม ผมก็จะทำการจับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ครับผม ครับได้กบเพิ่มอีกตัวแล้วครับ กบค่อนข้างเยอะครับ พอดีไม่มีอุปกรณ์ใส่ด้วย ใช้มือเปล่าจับครับผม นี่ฮะ ใส่พอดีใส่ขวดแล้ว กบเยอะครับ ไม่มีบูธด้วย ฝั่งนู้นจะมีหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ เดี๋ยวต้องส่องไปช้าๆนะครับ มันจะไม่ค่อยตื่นเราครับ มันจะนอนอยู่ใต้น้ำเฉยๆ เพราะว่าฝนตกใหม่ๆแรกๆ กบร้องเยอะมากเลย แต่ไม่มีเวลามาดู วันนี้ถือว่าหมานครับ พอได้อยู่ได้กินครับ เดินแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกบมันจะตกใจ เราต้องค่อยๆย่องใน ในป่าหญ้า มันจะเป็นป่าหญ้ามีน้ำด้วย ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ถ่าย ครับ ส่อง ส่องเองนะฮะ เป็น ครับชีวิต บ้านๆครับ เขียดร้องเยอะมาก มันจะอยู่ตามป่าหญ้านะครับ จะไม่ค่อยเห็น ต้องค่อยๆย่องเดินไป ไม่งั้นกบมันจะกระโดด กระโดดหนีเลยครับ ผมจะมาจับกบครับ เห็นไหมครับ นะฮะ วันนี้เมื่อคืนฝนตกหนัก เดี๋ยวผมจับกบให้ดูนะ นะครับผม ได้กบตัวใหญ่เลย ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะหาต่อไปนะครับ ได้มาแล้วครับตัวหนึ่ง ครับผม โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย ครับนะข้างหน้าเป็นน้ำ เดี๋ยวผมจะหาต่อไปนะครับ กบเยอะมาก